โอ้สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมน้ารวยชมทุ่งครับ วันนี้มาเยี่ยมนายีกบครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้โห อันนี้กข
85 ครับ
กข85ครับพี่น้อง โอ้โห รวงสวยงามมากครับพี่น้องครับ โอ้โหกข85นะครับ อีก5วันเกี่ยวเนาะยีกบเนาะ
น่าจะประมาณ5 วัน
อีก5วันเกี่ยวนะครับ เนี่ยเม็ดโอ้โหรวงสวยมากครับพี่น้อง รวงสวยมากครับกข85
นั่นแหละ
อีก5วัน
ผลของกิ่งทองใบหยกแล้ว จากที่มันหวังอะไรไม่ได้แล้ว
<laughs> จากที่แบบ ข้าวไม่กินปุ๋ยนะครับ ผมมาตอนแรกเนี่ยข้าวไม่กินปุ๋ย
จาก
จาก
หมดหวังแล้วนะ
แบบเหลืองๆแดงๆเลยนะครับ หมดหวังแล้ว ผมก็เลยแนะนำใบหยกก่อน แล้วก็หลังจากใช้ใบหยกเสร็จ มันก็ฟื้นขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นพอฟื้นแล้วผมก็ให้ฉีดกิ่งทองนะผสมไทม์สปีดเข้าไป นายยีโกบเนี่ยตรงเนี้ย20ไร่นะครับ20ไร่
นั่นแหละผลจากการที่ใช้
เนี่ยยีโกบนะฮะเนี่ยเปรียบเทียบดู
ครับ
เปรียบเทียบดู
ผลจากการที่ใช้สิ่งมีชีวิตนะ ข้าวผมก็เลยเป็นแบบนี้
<laughs>
แล้วเรามาดู อีกแปลงหนึ่งที่เขาใช้เคมีเขาใช้สิ่งที่ไม่มีชีวิตสิ่งที่ทำลายชีวิตดูผลจริงๆมันออกมายังไง
อีกแปลงหนึ่ง ด้านนี้ ดู
ทั้งที่เขาก็ฉีดบ่อยมาก
เราดูใกล้ๆโอ้โห
ดูใกล้ๆแล้วก็ดูทั้งทุ่ง
อันนี้เคมีครับ
ครับในช่วง PM 2.5 เนี่ยปัญหาเกิดกับชาวนาเนี่ยหลายแปลงมากเลย
ครับ
แต่ของเราป้องกันได้นะ
ของเราป้องกันได้
แต่ว่าที่เขาใช้เคมี เม็ดลายเพียบ
เม็ดลายดูสิมันลายไงยีกบ
นี่เนี่ยลองดูเลยนี่
อ๋อ อ๋ออย่างนี้เหรอ
ทำให้ไม่เข้าเนื้อแล้วก็ใบเนี่ยจะไหม้แดงหมดเลยเห็นไหมแต่ของเราใบยังเหลืองสวยเลย
อ๋อใบไม้ ใบสวย เนี่ย
เนี่ยผลแตกต่างของมัน
มันเป็นด่างๆเนาะ
เม็ดด่างเลย
มันเม็ดด่าง
ใช่
มันเป็นเชื้อรา
แล้วก็เป็นหลายรายแล้วก็เป็นกับข้าวทุกชนิดด้วย เท่าที่ผมฟังชาวบ้านเกษตรกรนะ
เนี่ยครับเม็ดด่างหมดเลยครับพี่น้อง โอ้โหสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวต่อภาค2โอเค ขอบคุณ ยีโก้มากครับ ผมน้ารวยชมทุ่งรายงานจาก แขวงโคกแฝด เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม